รอให้ในน้ำไม่มีปราณของเสิ่นหลีแล้ว ไว้ข้าเอามุกวาวสมุดความของนางออกมาแล้ว ศพที่ไม่มีประโยชน์นี้ ก็เก็บไว้ให้นายน้อยเป็นที่ระลึกเถอะ
รีบปล่อยนางซะ
ไม่มีทาง อีกนิดเดียวพวกเราก็จะสำเร็จแล้วท่านจะให้ข้าปล่อยไปได้ยังไง
หากข้าจะให้เจ้าปล่อยนางไปล่ะ
ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ ข้ามศพข้าไปก่อน ฮะ
วันนี้ข้าจะเหยียบศพเจ้าให้เละ เจ้าเองก็ควรชดใช้ชีวิตให้กับเหล่าขุนพลของแดนวิญญาณ
หากตายได้ ก็แล้วไป ท่านจะฆ่าข้าจริงเหรอ สำหรับท่านแล้วข้าสมควรตายจริงๆเหรอ